ประวัติและบทบาทงานกัมพูชาของ คิม จีนา อย่างกระชับครบถ้วนครับ ข้อมูลส่วนตัว ชื่อสกุล คิม จีนารองรัฐมนตรีช่วยว่าการ แห่งสาธารณรัฐเกาหลี กระทรวงการต่างประเทศ วันเกิดอายุ 27 มกราคม 1979 อายุ 46 ปี บ้านเกิดที่ปูซาน สื่อไทยหลายแห่งระบุสอดคล้องกัน รับตำแหน่งรอง รมช.ต่างประเทศ ช่วงกลางปี 2025 มิยอ ตามรายงานสื่อไทย และมีปรากฏชื่อทับภาพในข่าวกิจกรรมอย่างเป็นทางการของ MOFA ตั้งแต่ ก.ค. 2025 เป็นต้นมา การศึกษา ปริญญาตรี รัฐศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ม.แห่งชาติปูซาน ปริญญาโท International Studies มหาวิทยาลัยยอนเซ ปริญญาเอก ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ The Fletcher School, Tufts University วุฒิป.โทป.เอกได้รับการยืนยันจาก APLN โปรไฟล์ทางวิชาการของเธอ เส้นทางอาชีพก่อนเป็นรอง รมช.นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงบนคาบสมุทรเกาหลีและนิวเคลียร์เกาหลีเหนือ หัวหน้ากองวิจัยการทหารเกาหลีเหนือ สถาบันวิเคราะห์กลาโหมเกาหลี KIDA คณบดีสำนักภาษาและการทูต ม.ฮันกุก SUFS และเคยเป็นอาจารย์พิเศษที่ยอนเซ GSIS กรรมการและที่ปรึกษานโยบายให้หน่วยงานความมั่นคงและความมั่นคงแห่งชาติของเกาหลีใต้อย่างต่อเนื่อง รายละเอียดตามประวัติอย่างเป็นทางการของ APLN งานวิชาการตัวอย่าง ผู้เขียนและผู้ร่วมเขียนงานด้านนโยบายความมั่นคง เกาหลีเหนือ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจำนวนมาก รวมถึงหนังสือและบทความวารสารชั้นนำ ระบุไว้ในโปรไฟล์ APLN บทบาทเมื่อปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ต้นเหตุการขับเคลื่อน คดีนักศึกษาเกาหลีใต้ถูกลักพาตัวทับทรมานเสียชีวิตในศูนย์สอแกมที่กัมพูชา จุดกระแสเรียกร้องให้รัฐบาลโซลเร่งจัดการขบวนการออนไลน์สอแกมและค้ามนุษย์ที่เชื่อมโยงข้ามชาติ ภารกิจภาคสนาม กลาง ตค 2025 คิม จีนา นำคณะระดับสูงไปพนมเปญ เจรจากับนายกอท่าน ฮุน มาเนตอ และเจ้าหน้าที่ระดับสูง กดดันประสานให้กัมพูชาเร่งกวาดล้างช่วยเหลือส่งตัวกลับชาวเกาหลีที่ถูกล่อไปทำงานสอแกม รวมถึงยกระดับความร่วมมือทวิภาคีแบบไม่ผ่านบุคคลที่ 3 มาตรการที่ผลักดันได้ เห็นชอบตั้งกองกำลังเฉพาะกิจร่วมทัพ TF ระหว่างสองประเทศ แลกเปลี่ยนข้อมูลทับแบล็คลิสต์หัวโจก และรณรงค์ให้ความรู้เพื่อสกัดการลวงงานตามรายงานสื่อเกาหลีและอาเซียน ผลลัพธ์ระยะสั้น มีการผลักดันโค้ดแบล็กห้ามเดินทางบางพื้นที่ในกัมพูชาพอพายบกและเริ่มส่งตัวชาวเกาหลีจำนวนมากกลับประเทศ ทั้งกลุ่มเหยื่อและผู้ต้องสงสัยที่ต้องถูกสอบสวนต่อในเกาหลีใต้ กิจกรรมทวิภาคีและพหุภาคีในฐานะรอง รมช. ตัวแทนเกาหลีใต้ในการประชุมระดับ UN ทับการพัฒนา ที่เซบียากลางปี 2025 สะท้อนบทบาทด้านความร่วมมือพัฒนาน้อมการพัฒนาที่เกาหลีผลักดัน พบหารือเจ้าหน้าที่อาวุโสสหรัฐอเมริกา เพื่อเดินหน้าความร่วมมือด้านเศรษฐกิจความมั่นคง สะท้อนเครือข่ายการทูตเชิงรุกของเธอในปีแรกของการดำรงตำแหน่ง สรุปภาพรวม คิม จีนา คือนักวิชาการความมั่นคงที่ขยับสู่นักการทูตระดับนโยบายจุดแข็งคือความรู้ลึกเรื่องภัยข้ามชาติเครือข่ายอาชญากรรม และทักษะเจรจาเชิงหลักการหลักฐาน ทำให้สามารถขับเคลื่อนมาตรการฉุกเฉินกับกัมพูชา ตั้ง TF และ Blacklist และช่วยเหยื่อส่งกลับทับมาตรการห้ามเดินทางในเวลาอันสั้น เพื่อตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่พัวพันค้ามนุษย์และอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามพรมแดนได้เป็นรูปธรรม